สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือปี สองพันยี่สิบสี่ การงานการเงินความรัก สุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน คนที่เกิดวันจันทร์ในช่วงนี้นะคะ โดดเด่นกับเรื่องของการเงินนะคะ เพราะอิทธิพลของไพ่รายได้การเงินค่อนข้างส่งผลดีค่ะ อิทธิพลของไพ่เจ็ดเหรียญนะคะ สิบเหรียญนะคะ หรือไพ่สามเหรียญเนี่ยเป็นไพ่การเงินที่เกิดการหมุนเวียนหรือเกิดการสภาพคล่องนะทำให้เรื่องของรายได้ของคนที่เกิดวันจันทร์ในช่วงนี้นะคะ ถือว่าส่งผลดีมากๆ ส่วนเรื่องของการงานนะคะ ถือว่าเดือนนี้งานเยอะมากนะ เพราะไพ่การทำงานค่อนข้างมากอะค่ะ อาจจะเป็นเดือนที่งานค่อนข้างยุ่งนะคะ แต่ถือว่าในเรื่องของการทำงานต่างๆ ส่งผลดีสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของปัญหาความขัดแย้งกับหัวหน้านะคะ หรือว่าปัญหาเรื่องลูกน้องเรื่องบริวารบ้างในช่วงนี้ค่ะ แต่ตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานนะก็ยังเป็นตำแหน่งที่เข้ามาทำให้การทำงานเกิดความราบรื่นนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ มองว่าคนโสดนะคะ มีดวงที่จะพบรักนะคะ หรือว่ามีความสัมพันธ์ดีๆเข้ามาให้ได้พัฒนา ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยามองว่าอาจจะเหนื่อยกับเรื่องงานบ้าง อาจจะมีปัญหาความขัดแย้งกันบ้าง แต่มองว่ายังเป็นคู่ที่ยังรักกันนะคะ แล้วก็ยังเห็นอิทธิพลของไพ่ข่าวดีข่าวมงคลนะ หรือเรื่องของการตั้งครรภ์เกิดขึ้นด้วยนะคะ สุขภาพร่างกายในช่วงนี้นะคะ อยากให้ระมัดระวังปัญหาเรื่องของลำไส้ค่ะ แล้วก็อาการปวดกระดูกไขสันหลังนะคะ รวมถึงอุบัติเหตุจากการทำงานนะคะ แล้วก็นะคะในเรื่องของนะคะการทำงานของไตอ่ะอยากจะให้ดูแลนิดนึงก็คือดื่มน้ำเปล่าให้เพียงพออ่าช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่เราดื่มน้ำเปล่าน้อย เราก็เพิ่มการดื่มน้ำเปล่าเข้าไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดนะคะในแต่ละช่วงอายุเป็นอย่างไร คนที่เกิดในช่วงอายุ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม ปีนี้ส่งผลดีกับเรื่องงาน โดยเฉพาะการทำงานเป็นคู่นะคะหรือการประสานงานในช่วงนี้จะราบรื่นค่ะ แล้วก็อาจจะมีคนเข้ามาช่วยหรือเป็นที่ปรึกษาให้ ส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีเลย ส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีดวงที่จะพบรักที่ดี หรือคนที่มีคู่อยู่แล้วก็เป็นเดือนที่มีความรักที่สดชื่น แล้วก็อาจจะมีข่าวดีเกิดขึ้นด้วยนะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุ ยี่สิบสี่ ปี ถ้าอยู่ในช่วงที่กำลังว่างงานนะคะ หรือเพิ่งลาออกจากงานนะคะ อันนี้มองว่าไม่เสียหาย แต่ถ้าเราทำงานประจำอาจจะต้องระมัดระวังปัญหากับเรื่องของการทำงานให้มากหน่อย เพราะยังเห็นอิทธิพลของไพ่ความเหน็ดเหนื่อยนะคะ หรือปัญหาต่างๆนะ ซึ่งยังต้องนะคะระมัดระวังในช่วงนี้อยู่ ต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์นะคะ อย่ามองโลกในแง่ลบนะ ส่วนเรื่องของการเงินก็ค่าใช้จ่ายยังมากค่ะ ส่วนเรื่องของความรักนี่ถ้าคนโสดมันเป็นไพ่คนโสดนะนะคะ ก็มองว่าไม่เสียหายถ้าเรายังโสดอยู่ ก็มองว่าอาจจะรักใครยาก หรือยังไม่พร้อมที่จะมีความสัมพันธ์นะคะ หรือว่าคนที่เข้ามานะคะ เขาก็คบหากับเรายากอะนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็เหนื่อยมากๆนะ กับเรื่องของความรักในช่วงนี้นะคะ ฉะนั้นอาจจะต้องปรับกันให้มาก สุขภาพร่างกายก็ต้องดูแลค่ะ คนที่เกิดในช่วงอายุ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ปีนี้เด่นกับเรื่องงาน แล้วก็เด่นกับเรื่องของการเงินด้วยนะคะ จะมีโชคการเงินนะ หรือมีการเงินก้อนโตค่ะ ส่วนเรื่องของความรักนี้ส่งผลดีเลยสำหรับคนโสด ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วก็เป็นความรักที่อุปถัมภ์กัน คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด ปีนะคะ การทำงานในช่วงนี้อาจจะมีปัญหาหรือมีอุปสรรคบ้างนะคะ ขอให้อดทนนะ อาจจะเป็นเดือนที่เราต้องแก้ไขปัญหากับเรื่องงาน แล้วก็อาจจะต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์อย่าใจร้อนนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ จะมีค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้คาดคิดปรากฏขึ้นนะนะ ฉะนั้นอาจจะต้องควบคุมหรือวางแผนการเงินให้ดีนิดนึง ส่วนเรื่องของความรักนี่คนโสดยังไม่เด่นค่ะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่ความรักก็จะมีปากเสียงกันนะ อันนี้ต้องไประวังสุขภาพร่างกายก็เรื่องอุบัติเหตุต่างๆนะคะ ก็ต้องแบบดูแลตัวเองให้ดีด้วยในช่วงนี้ค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ ยี่สิบเก้า ปี เดือนนี้ถือว่าการทำงานเนี่ยนะคะมีความรับผิดชอบเพิ่มแหละนะคะ แล้วก็ยังส่งผลดีกับเรื่องงานอยู่ การเงินนี่ก็คือรายได้มาจากงานนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนี่นะคะสำหรับคนที่ยังโสดมีดวงที่จะพบรักที่ดีค่ะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็เป็นความรักที่ส่งผลในด้านดีมากๆนะ อาจจะมีความคิดที่จะย้ายไปอยู่ร่วมกันนะ หรือว่าอาจจะมีความคิดที่อยากจะทำธุรกิจร่วมกัน อันนี้ก็มองว่าเกิดโอกาสค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุนะคะสามสิบนะถึงสามสิบสามปีนะคะ ถือว่านะคะยังส่งผลดีกับเรื่องของการทำงานอยู่นะคะ อาจจะมีเรื่องของความยุ่งๆเกิดขึ้นบ้างนะคะ แต่ก็มองว่าการทำงานต่างๆนะคะ ก็ยังควบคุมได้ ช่วงนี้เราก็ระมัดระวังนะ เรื่องของการรับงาน หรือต้องทำงานให้ ให้ อ่า ถึง ให้ทันตามกำหนดนิดนึงอะนะ ส่วนเรื่องของการเงินรายได้เข้ามาค่ะ แต่ยังเป็นเดือนที่ยังมีการหมุนจ่ายเงินอยู่ หรือว่าต้องแบ่งเงินส่วนหนึ่งไปลงทุนนะ หรือไปผ่อนทรัพย์สินหรือไปใช้หนี้อ่ะ อันนี้ก็วางแผนให้ดีนิดนึง ส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีคนเข้ามาคุย แต่ต้องใช้เวลา ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักก็อาจจะมีเรื่องของความสัมพันธ์ที่ต้องปรับกันนะให้มากในช่วงนี้ค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ สามสิบสี่ถึงสามสิบหก ปีส่งผลดีกับเรื่องงาน อาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของการประกาศประเมินผลหรือมีข่าวดีเกิดขึ้น ส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีค่ะ ส่วนเรื่องของความรักนี่ถือว่าคนโสดเด่นนะ จะพบรักหรือพบคู่ที่ดี ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว ก็เป็นความรักที่สดชื่นนะคะ อาจจะมีข่าวดีข่าวมงคล หรือเรื่องของการตั้งครรภ์เกิดขึ้นนะคะ คนที่เกิดนะ ในช่วงอายุ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบเก้า ปีนี่ถือว่าโดดเด่นกับเรื่องงานเลย จะมีข่าวดีนะคะ กับเรื่องของการทำงานนะคะ ถูกเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือว่าเรื่องของการสอบบรรจุนะคะ หรือการถูกโปรโมตต่างๆ ก็จะมีข่าวดี เรื่องลูก เรื่องบริวารนะคะ หรือคนใกล้ชิดนะคะ ก็จะนำในเรื่องของความสุขหรือความสำเร็จมาให้ การเงินนี้รายได้ดี ถือว่าเป็นเดือนที่จะมีโชคการเงินค่ะ ส่วนเรื่องของความรักนะ ถือว่าคนโสดมีดวงที่จะพบรักต่างวัย ถือว่าเป็นความรักที่ดีนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ เป็นเดือนที่ความรักสดใสมากๆ อาจจะมีข่าวดีหรือมีการตั้งครรภ์เกิดขึ้นด้วยนะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุ สี่สิบ ปี ถือว่าโดดเด่นกับเรื่องของการทำงานค่ะ มีโอกาสที่จะเติบโตและก็ก้าวหน้าได้อย่างรวดเร็ว อาจจะมีข่าวดีกับเรื่องงานด้วยเรื่องธุรกิจการลงทุน ส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีมากๆ การเงินมาจากงาน หรือการลงทุนก็เกิดกำไร แล้วก็อาจจะมีโชคลาภในช่วงนี้ ส่วนเรื่องของความรักถือว่าคนโสดเด่น ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วก็เป็นความรักที่ดีค่ะ คนที่เกิดในช่วงอายุ สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบสาม ปี เดือนนี้การทำงานยังมีปัญหาให้เราต้องปรับปรุงแก้ไข หรือยังมีอุปสรรคอยู่ ฉะนั้นต้องระมัดระวังนะคะ กับเรื่องของการทำงานหรืออย่าใช้อารมณ์ การเงินก็ยังมีค่าใช้จ่ายนะคะ ฉะนั้นต้องระวังนิดนึง ส่วนเรื่องของความรักถ้าคนโสดยังไม่เด่นนะ คนที่มีคู่ หรือเป็นมีสามีภรรยาต้องปรับกัน แล้วก็เรื่องสุขภาพเรื่องอุบัติเหตุต้องระวัง คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ สี่สิบสี่ถึงสี่สิบหก ปี ถือว่าส่งผลดีกับเรื่องงานค่ะ ถึงแม้ว่างานอาจจะมีความรับผิดชอบเพิ่ม แต่ถือว่ามีโอกาสก้าวหน้า การเงินนี่รายได้ดีนะ ส่วนเรื่องของความรักก็ถือว่าโดดเด่นสำหรับคนโสด ส่วนคนที่มีคู่ก็เป็นเดือนที่จะมีเรื่องของข่าวข่าวดีนะคะ หรือว่ายังเป็นเดือนที่เรายังรักกันนะคะกัน แล้วก็ถ้ามีปัญหาอะไรกันก็ยังคืนดีกันได้นะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ สี่สิบเจ็ดถึงสี่สิบเก้า ปีนะคะ การทำงานนะคะอาจจะมีความล่าช้าเกิดขึ้นหรือไม่เสร็จตามกำหนดเวลา อาจจะถูกวิพากษ์วิจารณ์ได้ ฉะนั้นถ้ารับงานมาทำแล้ว จะต้องวางแผนการทำงานให้มากนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินรายได้เข้ามาแต่ยังหมุนจ่ายอยู่ ฉะนั้นอยากจะให้ควบคุม ส่วนเรื่องของความรักเนี่ยถ้ายังโสดอยู่ก็ยังเกิดความไม่ลงตัวนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักก็อาจจะต้องเติมความหวานกันให้มากค่ะคนที่เกิดในช่วงอายุ ห้าสิบ ถึง ห้าสิบสอง ปีนะคะ ถือว่าส่งผลดีกับเรื่องงาน แล้วก็การเงิน แล้วก็เด่นกับเรื่องของความรักหรือครอบครัวนะ ครอบครัวอาจจะมีข่าวดีหรือนำความสุขมาให้ คนที่เกิดในช่วงอายุ ห้าสิบสาม ถึง ห้าสิบหก ปี ก็จะมีข่าวดีกับเรื่องงาน เรื่องลูก เรื่องบริวารนะ อาจจะนำข่าวดีหรือความสำเร็จมาให้ แล้วก็ส่งผลกับเรื่องของการเงินเรื่องของโชคลาภด้วยนะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุ ห้าสิบเจ็ดถึงหกสิบ ปี อันนี้ก็เด่นกับเรื่องงาน มีโอกาสที่จะเติบโตได้อย่างรวดเร็ว หรือมีคนที่เก่งนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องกับงานกับธุรกิจหรือการลงทุนด้วย การเงินนี่รายได้ดีมาก ส่วนเรื่องของความรักภายในครอบครัวก็ถือว่าส่งผลดีค่ะ คนที่เกิดในช่วงอายุ หกสิบเอ็ด นะคะ จนถึง หกสิบสาม ปีนะคะ การทำงานนะคะ อาจจะยังต้องระวังปัญหาความขัดแย้งอยู่บ้าง แล้วก็อย่าใจร้อนนะคะ แล้วก็ต้องให้ความละเอียดนะคะ กับเรื่องของการทำงานให้มากหน่อยนะ ให้ไปลดความขัดแย้งนะคะ กับเรื่องของการทำงานลง แต่ถือว่ายังไงงานก็ยังส่งผลดี แต่อาจจะมีงานยากๆ หรือยังเหนื่อยบ้างกับเรื่องงานนะ ส่วนเรื่องของการเงินนี่ถือว่าโดดเด่นนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนะ หรือความสัมพันธ์ในครอบครัวต้องไปปรับ รวมถึงเรื่องสุขภาพร่างกายด้วยนะคะ หัวใจความดันนะคะ หรือว่าเรื่องของการผ่าตัดเล็กๆเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นค่ะ คนที่เกิดนะคะ ในช่วงอายุ หกสิบสี่ถึงหกสิบหก ปี อันนี้ส่งผลดีกับเรื่องของการงานนะคะ การเงินแล้วก็เรื่องของความรักด้วยนะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุนะคะ หกสิบเจ็ด นะคะ จนถึง หกสิบเก้า ปีนะคะ เดือนนี้นะคะ เรื่องของความเจ็บไข้ได้ป่วยต้องระวังค่ะ อาจจะมีปัญหาสุขภาพนะคะ ในช่วงนี้ค่ะ เรื่องของการเงินนี่รายได้ถือว่าส่งผลดี อาจจะมีเรื่องของการเงินชดเชย หรือการเงินที่มาจากประกันนะ เข้ามาในช่วงนี้นะคะ ส่วนเรื่องของความรักภายในครอบครัวนะคะ อาจจะมีปัญหานะ ต้องไปปรับกันค่ะ คนที่เกิดนะคะ ในช่วงอายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบสอง ปี ถือว่าส่งผลดีกับเรื่องงานมีโอกาสแล้วก็เติบโตได้เร็วอาจจะถูกเชื้อเชิญให้ไปเป็นวิทยากรนะคะ หรือว่าเชื้อเชิญนะคะ ให้ไปพูดนะ เกี่ยวข้องกับเรื่องงานหรือธุรกิจเนี่ยนะคะ ซึ่งอาจจะแบบ โด่งดังอ่ะไกลเลยนะคะ ไปถึงต่างประเทศเลยประมาณนี้นะ อาจจะแบบเป็นเป็นเดือนที่เรามีความโดดเด่นตรงส่วนนี้ แล้วก็มีคนมาเชื้อเชิญเราให้ไปเป็นวิทยากรพูดในเรื่องของความรู้ต่างๆ ระดับโลกแบบนี้นะคะ ส่วนเรื่องของการเงินก็รายได้ดีค่ะ ส่วนเรื่องของความรักภายในครอบครัวก็ถือว่าส่งผลดีนะคะ สุขภาพร่างกายก็ยังดูแข็งแรงอยู่ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ เจ็ดสิบสามถึงเจ็ดสิบหก ปีนะคะ การทำงานยังเกิดการเคลื่อนไหวค่ะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ ถือว่ายังมีค่าใช้จ่ายอยู่นะคะอันนี้อยากให้ไประวังแล้วก็เรื่องของการค้ำประกันอยากให้หลีกเลี่ยง เรื่องของสุขภาพต้องดูแลนะ อาจจะมีเรื่องของอาการเจ็บป่วยเรื้อรังนะ หรือเรื่องโรคประจำตัวนะคะ อาจจะมีเรื่องของปัญหาเกิดขึ้นในช่วงนี้ค่ะ อาจจะต้องแบบดูแลสุขภาพร่างกายให้มาก คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ เจ็ดสิบเจ็ดถึงแปดสิบ ปีนะคะ เดือนนี้นะคะต้องระมัดระวังปัญหาเรื่องของสุขภาพค่ะ การไหลเวียนของเลือดไม่ค่อยดี รวมถึงนะคะปัญหาเรื่องช่องท้องกระเพาะอาหารเรื่องของลำไส้นะคะหรือว่าเรื่องของการกินการดื่มเรื่องของอาหารเป็นพิษเนี่ยนะคะ อาจจะต้องระวังเรื่องของท้องเสียท้องร่วงแบบนี้นะคะ ต้องระวังนิดนึงค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ